สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาคห้า ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพรหกชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานและเหมยกงจือมายังโรงแรมพยัคฆ์ขาว หลังจากมาถึงก็มีเสียงที่เย็นชาดังขึ้นว่า เจ้ามั่นใจมาก เจ้ากล้าหาญมากจริงๆ น้ำเสียงนี้ทำให้เหมยกงจือตกใจ เพราะสัมผัสไม่ได้ว่ามีใครบางคนกำลังมาที่นี่ ถังซานพูดอย่างเป็นธรรมชาติว่า ข้าน้อยขอคารวะฝ่าบาท ขณะที่พูดก็ดึงเหมยกงจือให้หันหลังกลับมา แล้วพบว่าจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวนั่งอยู่บนโซฟาด้วยท่าทางน่าเกรงขาม เหมยกงจือรีบแสดงความเคารพทันที แต่ภายในใจยังคงเต็มไปด้วยความตกใจ แม้จะรู้อยู่แล้วว่าทางซานย่อมพานางไปพบกับจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาว และจักรพรรดิอาสูรนักดาบ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะใช้วิธีนี้ เดิมทีคิดว่าทางซานคงพานางไปปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่อย่างไรก็ตาม การได้พบจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวด้วยวิธีนี้ ก็นับว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยและยังเป็นส่วนตัว มากกว่าการไปปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน นอกจากนี้จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวย่อมปลดปล่อยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมที่นี่ หากมีใครย่างกายเข้ามา เขาจะได้รับการแจ้งเตือนทันที จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวที่นั่งอยู่บนโซฟาไม่ได้มองมาที่เหมยกงจือ แต่สายตาที่เร่าร้อนกำลังจับจ้องไปที่ถังซาน อารมณ์ในแววตาดูซับซ้อนเล็กน้อย พร้อมขมวดคิ้ว ก่อนจะถามว่าสายเลือดของเจ้าเกิดการกลายพันธุ์ใช่ไหม ถังซานไม่ต้องการปกปิดและพยักหน้า จากนั้นจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวมองไปที่เหมยกงจือ แล้วเอ่ยว่าเจ้ามีความงามเหมือนกับแม่ของเจ้า เช่นนั้นควรกลับคืนสู่รูปลักษณ์แบบเดิม เหมยกงจือพยักหน้า มีแสงสีเงินกระพริบบนใบหน้า เพียงไม่นาน ใบหน้าที่สวยงามแบบเดิมก็กลับมาเป็นปกติ เมื่อได้เห็นใบหน้าของเหมยกงจือ ที่ดูละม้ายคล้ายคลึงกับแม่ของนางเป็นอย่างมาก จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะยกนิ้วขึ้น แล้วชี้ไปที่โซฟา ไปยังตำแหน่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขา จากนั้นถังซานพาเหมยกงจือมานั่งอยู่ตรงข้ามกับจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาว จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเฉยเมยว่าหวังชิงตายแล้วหรือเหมยกงจือก็พยักหน้าเล็กน้อย จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวต่อว่าหลินซีมู่ต้องการยึดเมืองเคอหลี่ซึ่งเป็นที่ตั้งของเผ่าอาสูรนกยูงแต่หวังชิงก็สามารถขัดขวางได้สำเร็จเขาทำได้อย่างไร เหมยกงจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นมองไปที่ถังซานโดยไม่รู้ตัวแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนางจึงได้แต่ส่ายหัวไปมาก่อนจะตอบว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันในตอนนั้นจักรพรรดิอาสูรหงคิดต้านมาได้ไม่นานก็จากไปข้าจึงไม่รู้อะไรมากนัก หลังจากได้ฟังสิ่งที่นางพูดจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเห็นได้ชัดว่าแม้แต่ตัวเขาเองที่เป็นจักรพรรดิก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ทางซานที่รู้ทุกอย่างแต่เขาก็ไม่คิดจะพูดออกมาในตอนนี้ จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าตอนนี้เจ้าเป็นผู้นำเผ่าอาสูรนกยูงและยังเป็นเจ้าเมืองเคลีคราวนี้เจ้ามาที่นี่เพื่อต้องการให้ข้าสนับสนุนเจ้าให้เป็นเจ้าเมืองได้อย่างแท้จริงใช่ไหม เหมยกงจือพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมตอบว่าถูกต้องจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวเอ่ยอย่างเย็นชาว่าแล้วเจ้ารู้ความผิดของตัวเองหรือไม่ แม้ว่าเจ้าจะเข้าสู่ระดับพระเจ้าและยังมีพรสวรรค์ที่ดี แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับระดับจักรพรรดิก็นับว่ายังอยู่ห่างไกลกันมากซึ่งการที่เจ้าจะผ่านการทดสอบได้ต้องกลายเป็นจักรพรรดิเท่านั้น เหมยกงจือกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อปกป้องเมืองเคลี จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวโบกมือขึ้นพร้อมเอ่ยว่าเจ้าเหมือนกับแม่ของเจ้าที่ให้ความสำคัญกับมนุษย์มากเกินไป การทำเช่นนี้มีแต่ส่งผลเสียต่อเจ้าหาได้มีประโยชน์อันใดไม่ อันที่จริงในร่างกายของเจ้ามีสายเลือดมนุษย์เพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นแล้วทำไมเจ้าถึงเลือกที่ทำตัวเป็นมนุษย์ เหมยกงจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่ในเวลาต่อมาการแสดงออกของนางก็ดูจริงจังมากขึ้นก่อนจะตอบว่าข้าเป็นมนุษย์มาโดยตลอดท่านแม่ของข้าก็เช่นกัน จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวกล่าวอย่างเย็นชาว่านายเมื่อเจ้าเป็นมนุษย์ส่วนข้าเป็นอสูรแล้วมาหาข้าทำไม เหมยกงจือไม่รู้จะตอบอย่างไรดีเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวมีเจตนาที่จะปฏิเสธมนุษย์ที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวพูดต่อไปว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าโลกของเรานั้นระดับจักรพรรดิถูกจำกัดไม่ให้พัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้เพราะจะทำให้ระบบนิเวศทั้งหมดของโลกนี้ถูกทำลายส่งผลให้เกิดภัยพิบัติที่ยากจะจินตนาการได้ สิ่งนี้ได้พิสูจน์โดยจักรพรรดิอาสูรนกยูงและจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ดังนั้นจำนวนของจักรพรรดิจึงถูกควบคุมให้อยู่ในขอบเขตของโลกนี้มาตลอด นับตั้งแต่อดีตมีหลายคนที่มีคุณสมบัติในการเป็นจักรพรรดิโดยอาจมีจำนวนมากกว่าจักรพรรดิในตอนนี้ถึงสิบเท่า แต่จะมีสักกี่คนกันที่สามารถกลายเป็นจักรพรรดิได้ พรสวรรค์ของเจ้าค่อนข้างดี แต่การที่เจ้าจะเป็นจักรพรรดิได้นั้น มันยากกว่าอาสูรและพูดมาก เพราะเจ้ามีสายเลือดมนุษย์ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่สามารถกลายเป็นจักรพรรดิได้ เพราะนี่เป็นกฎของโลกนี้ แม้แต่ข้าและจักรพรรดิคนอื่นๆ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่เจ้าจะผ่านการทดสอบ เข้าใจแล้วหรือยัง การแสดงออกของเหมยกงจือก็เป็นไป แม้ว่านางจะรู้ว่าการทดสอบย่อมมีปัญหาและอุปสรรคอย่างแน่นอน แต่ก็คิดไม่ถึงว่ามันจะยากลำบากถึงเพียงนี้ แล้วมองไปที่ถังซานโดยไม่รู้ตัว ด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวกล่าวอย่างเย็นชาว่า เจ้าหรือเขาใครกันแน่ที่เป็นเจ้าเมืองเคอรี เหมยกงจือพูดว่า ข้าข้า แล้วก็นิ่งเงียบไป เมื่ออยู่ต่อหน้าออร่าอันทรงพลังของจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาว นางจึงทำได้เพียงยอมจำนน เหมยกงจือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มนุษย์ไม่สามารถกลายเป็นจักรพรรดิได้ และถังซานก็เช่นกัน แต่ในเวลานี้พวกเขาก็รู้ดีว่าสิ่งที่จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวพูดนั้นเป็นความจริง เพราะไม่มีประโยชน์ที่เขาต้องโกหก ราชาสุนยุงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเหมยกงจือมาก่อน บางทีเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ นี่อาจมีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่รู้ ทางซามองไปที่จักรพรรดิอาสูรเพชรขาว และพูดว่า ฝ่าบาท พวกเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แต่ตอนนี้เสี่ยวเหมยได้รับตำแหน่งเจ้าเมือง และยังเป็นผู้นำเผ่าอาสูรยุง ท่านพอจะมีอย่างอื่นแนะนำไหม จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวกล่าวอย่างเย็นชาว่า คำแนะนำของข้าคือนำเลือดมนุษย์ในร่างกายของนางออกมา นางก็จะกลายเป็นอาสูรได้อย่างแท้จริง แล้วข้าจึงจะสามารถช่วยนางได้ทุกอย่าง และสิ่งที่สำคัญอย่าคิดว่าสิ่งที่พวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ในเมืองเคอรี ราชสำนักจะไม่รู้ พวกเรามีหูตามากกว่าที่พวกเจ้าคิด รู้หรือไม่ว่าการตั้งเมืองมนุษย์ที่เมืองเคอรีได้ฝ่าฝืนข้อห้ามของราชสำนัก หัวใจของถังซานเต้นเร็วขึ้น คำพูดเหล่านี้ออกมาจากปากของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาว ย่อมหมายความว่าราชสำนักก็รู้เรื่องแล้วจริงๆ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวมองไปที่เหมยกงจือ แล้วบอกว่าสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดคือ ทุกคนในราชสำนักที่รู้เรื่องนี้ แต่ไม่มีจักรพรรดิคนไหนเอ่ยถึงมันเลย ในที่ประชุมก็ไม่มี รู้ไหมเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเรื่องนี้ได้ถูกตัดสินเป็นเอกฉันท์แล้ว ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะอภิปราย สิ่งที่พวกเจ้ากำลังทำอยู่ในตอนนี้ ยังคิดว่าการทดสอบในครั้งนี้จะสำเร็จอีกอย่างนั้นหรือ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ในตอนนี้แม้แต่สีหน้าของถังซานก็เปลี่ยนไป จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวพูดออกมาอย่างชัดเจน เกี่ยวกับสายเลือดของเหมยกงจือ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวกล่าวอย่างจริงจังว่า หากต้องการตำแหน่งเจ้าเมือง ประการแรกคือให้มนุษย์ที่เมืองเคอรีกลับมาเป็นเหมือนเดิม ประการที่สองคือนำเลือดมนุษย์ออกมาจากร่างกายของเจ้า ให้คงเหลือไว้เพียงสายเลือดอาสูรนกยูงและสายเลือดของข้าเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจึงจะสามารถสนับสนุนเจ้าได้ และยังมั่นใจในระดับหนึ่งที่จะเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิบางคนให้หันมาสนับสนุน แม้ว่าเจ้าจะไม่เข้าสู่ระดับจักรพรรดิก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล เหมยกงจือพูดออกมา ข่าวนี้นางไม่ได้มองไปที่ถังซาน แต่ใบหน้าที่สวยงามของนางมองไปที่จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวอย่างดื้อรั้น แล้วพูดต่อว่า ข้าเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะมีสายเลือดใดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ข้าก็ยังคงเป็นมนุษย์ ข้าโตมากับท่านแม่ และท่านแม่มักบอกข้าเสมอว่า พวกเราเป็นมนุษย์ ข้าได้เห็นความทุกข์ยากของมนุษย์มามากแล้ว และเป้าหมายในการเป็นเจ้าเมืองของข้าคือ ต้องการช่วยเหลือมนุษย์ ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเป็นทาสและคนรับใช้อีกต่อไป หรือแม้แต่เป็นอาหาร ดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ข้าจะไม่นำเลือดมนุษย์ออกจากร่างกายอย่างแน่นอน หากเทียบกับก่อนหน้านี้ ในเวลานี้น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความแน่วแน่และเด็ดขาด ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย สายตาของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวสงบลง แล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ถ้าเช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ในอนาคตเมื่อเจ้าเผชิญกับความตาย ก็จะไม่มีใครสามารถปกป้องเจ้าได้ เหมยกงจือกำลังจะพูดอะไรบางอย่างออกมา แต่ถูกฝ่ามือที่อบอุ่นยื่นเข้ามากุมมือของนาง ความดื้อรั้นในหัวใจก็ค่อยสงบลง ทางซานจับมือของเหมยกงจือ แล้วพูดอย่างลึกล้ำว่า ข้าเข้าใจความเป็นกังวลของฝ่าบาท และขอบคุณสำหรับความหวังดี แต่อย่างที่เสมอได้พูดไว้ พวกเรามีสายเลือดมนุษย์ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ย่อมไม่อาจทนดูคนของตัวเองถูกใช้แรงงานเป็นทาสและเป็นอาหารได้ พวกเราจะต่อสู้ แม้ว่าจะล้มเหลวแต่ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ ไม่เช่นนั้น มนุษย์คงไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวมองไปที่ถังซานด้วยสายตาเคร่งขรึม ก่อนจะถามว่า ก่อนหน้านี้เจ้าคืออาซูราใช่ไหม ถังซานก็พยักหน้า จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวกล่าวอย่างเฉยเมยว่า ออร่าของเจ้าเปลี่ยนไปมาก และดูเหมือนจะพัฒนาขึ้น แต่ต้องเข้าใจว่า แม้ว่านางจะอยู่ในระดับพระเจ้า แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าจักรพรรดิก็ไม่ต่างอะไรกับหยดน้ำในมหาสมุทร หากราชสำนักคิดจะลงมือ ก็สามารถฆ่าพวกเจ้าได้ง่ายพอๆกับบทขยี้มด สิ่งที่ข้าบอกก็แค่อยากจะเตือนสติของพวกเจ้า ว่าต้องเผชิญกับสิ่งใด หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของพวกเจ้าที่ต้องตัดสินใจ งานก็พอแค่นี้ พูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืน เห็นได้ชัดว่ากำลังจะจากไป ทางซานลุกยืนขึ้นและบอกว่าฝ่าบาทโปรดช้าก่อน จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวเอ่ยว่าไม่มีประโยชน์ที่พวกเจ้าจะทำแบบนั้นเพราะไม่ต่างอะไรกับไม้เน่าเสียที่ใช้แกะสลักไม่ได้ ทางซานก็พูดอย่างเคร่งขรึมว่าแล้วถ้าพวกเรามีข้อเสนอมาแลกเปลี่ยนล่ะพวกเราจะขอการสนับสนุนจากท่านได้ไหม จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวที่ได้ยินก็รู้สึกประหลาดใจเป็นครั้งแรกแล้วบอกว่าแลกเปลี่ยนผลประโยชน์โดยคิดจะมอบเมืองเคอหลีให้ข้าอย่างนั้นหรือข้ามีเมืองหลักในการดูแลอยู่แล้วและราชสำนักก็ไม่อนุญาตให้มีเมืองหลักแห่งที่สองได้ ทางซานส่ายหัวพร้อมตอบว่าไม่ใช่เมืองเคอหลี จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวพูดอย่างเย็นชาว่า นอกจากเมืองเคอหลีแล้วในสายตาของข้าก็ไม่มีสิ่งใดน่าสนใจ ทางซานชี้ไปยังวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตาที่อยู่บนพื้นพร้อมบอกว่าถ้าเป็นสิ่งนี้ล่ะนี่เป็นวงเวทเพียงครึ่งเดียวหากข้าสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็จะสามารถเคลื่อนที่ในระยะไกลได้ด้วยการฝึกฝนของท่านย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทางจากปลายด้านหนึ่งของดินแดนไปยังอีกทางด้านหนึ่งได้แต่สิ่งนี้จะช่วยให้ท่านเดินทางได้สะดวกง่ายขึ้นอย่างแน่นอน รูม่านตาของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวหดตัวลงเล็กน้อยอ่านที่จริงเขาเองก็กำลังศึกษาวงเวทนี้เหมือนกันก็พบว่ายิ่งศึกษาคุณความมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความลึกลับมากขึ้นเท่านั้น เมื่อสัมผัสกับวงเวทมากเกินไป วงเวทก็จะทำลายตัวเองสิ่งนี้ทำให้เขาเสียใจอย่างสุดซึ้งถ้าเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับวงเวทนี้และให้ความสำคัญกับที่นี่คงไม่เร่งรีบมาหาทางซานกับเหมยกงจือหลังจากพวกเขามาถึงอย่างไรก็ตามหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวก็ส่ายหัวและพูดว่าไม่เพียงพอเจ้าต้องรู้ว่าสิ่งที่พวกเจ้าอยากจะทำนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยบอกในสิ่งที่ข้าสามารถทำได้คงจะดีกว่านี้ทางซานคิดอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยว่าแล้วถ้าเป็นสิ่งนี้ล่ะขณะที่พูดเขาก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกระตุ้นพลังสายเลือดทันใดนั้นมีลำแสงสีทองส่องสายปะทุขึ้นอยู่ในดวงตาของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาววินาทีต่อมาเขาใช้ฝ่ามือตบลงมาที่ถังซานเหมยกงจือที่มองเห็นก็ตกใจอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจและกำลังก้าวเดินไปข้างหน้าแต่ถูกถังซานดึงไว้ก่อนมีเสียงปั้งดังขึ้นฝ่ามือของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวได้ตบลงมาที่หน้าอกของถังซานอย่างไม่มีแรงราวกับว่ากำลังใช้ฝ่ามือนวดลงมา สีหน้าของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวเป็นไป อารมณ์ในแววตาก็เต็มไปด้วยความตกใจ ได้แต่มองไปที่ถังซานด้วยความไม่อยากจะเชื่อจึงอดไม่ได้ที่จะถามว่าไม่เป็นไปไม่ได้แม้แต่ข้ายังทำไม่ได้แล้วเจ้าทำได้อย่างไร ทางซานเอ่ยว่าสิ่งนี้เพียงพอที่จะได้รับการสนับสนุนจากฝ่าบาทหรือไม่ จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วนั่งลงบนโซฟา ทางซานดึงเหมยกงจือให้กลับมาที่โซฟาแล้วนั่งลงสิ่งที่เขาใช้ออกมาก่อนหน้านี้เรียบง่ายเป็นอย่างมากโดยใช้ออร่าของพลังสายเลือดอสูรกายสีทอง ในฐานะจักรพรรดิจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวย่อมเข้าใจได้ทันทีว่ามันคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความผันผวนทางสายเลือดของทางซานและมั่นใจว่าแม้แต่จักรพรรดิอาสูรนกยูงในอดีตก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิทั้งหมดล้วนต้องการเพราะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้พวกเขาสามารถก้าวหน้าต่อไปได้ สายเลือดเป็นรากฐานของอาสูรและภูตโดยความแข็งแกร่งของสายเลือดเป็นตัวกำหนดศักยภาพในอนาคต ใครก็ตามที่สามารถเข้าสู่ระดับจักรพรรดิระดับสิบสองได้ล้วนมาจากสายเลือดระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามเป็นเวลาหมื่นปีแล้วที่จักรพรรดิได้ถือกำเนิดบนดินแดนแห่งนี้แต่ทั้งหมดต่างพบเจอกับปัญหาในแบบเดียวกันนั่นคือการฝึกฝนเพื่อทะลวงขึ้นไปสู่อีกระดับ จักรพรรดิในราชสำนักเห็นพ้องต้องการสองอย่างอย่างแรกคือต้องมีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่าระดับจักรพรรดิยิ่งอยู่ในระดับที่สูงก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นอย่างที่สองคือหากต้องการไปสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอีกด้วยสายเลือดในปัจจุบันยังไม่เพียงพอต้องปรับปรุงสายเลือดให้แข็งแกร่งก่อนจึงจะมีโอกาสทำได้ ด้วยเหตุผลนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามีจักรพรรดิกี่คนที่ฝึกฝนอย่างหนักและมีจักรพรรดิที่ทรงพลังอีกมากมายเสียชีวิตลงไปอย่างกระทันหันจากการศึกษาค้นคว้าเนื่องจากสายเลือดเกิดความปั่นป่วน เมื่อเวลาผ่านไป การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ของจักรพรรดิก็ค่อยๆลดลงเพราะพวกเขารู้สึกอย่างคลุมเครือว่าโลกใบนี้เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยทำหน้าที่ปราบปรามพวกเขาไม่ให้ก้าวขึ้นไปสู่อีกระดับได้ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่จักรพรรดิอาสูรไพขาวได้พูดออกมาก่อนหน้านี้จักรพรรดิบนโลกใบนี้ยังถูกจำกัดจำนวนเอาไว้เช่นนั้นเรื่องนี้ย่อมเป็นความจริง ในเวลานี้จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวสัมผัสได้ถึงออร่าสายเลือดสีทองบนร่างกายของถังซานเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเกินกว่าจะบรรยายได้และมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่านี่ไม่ใช่สายเลือดระดับหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะเป็นสายเลือดที่แข็งแกร่งกว่านั้นแล้วเหตุใดด้วยความแข็งแกร่งของถังซานถึงยังไม่ทะลวงเข้าสู่ระดับพระเจ้าช่างน่าเหลือเชื่อมากจริงๆอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงได้ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วจึงมีเพียงต้องเชื่อเท่านั้น แม้ว่าจักรพรรดิอาสูรเพขาวจะรู้ว่าสิ่งนี้อาจไม่มีประโยชน์สำหรับเขา แต่อย่างน้อยมันก็คือโอกาส ในฐานะจักรพรรดิและเป็นจักรพรรดิอาสูรอาวุโสคนหนึ่ง จึงไม่มีสิ่งใดที่น่าสนใจไปกว่าการขึ้นสู่อีกระดับ บางทีการก้าวข้ามเพียงหนึ่งระดับ อาจทำให้เขากลายเป็นผู้ปกครองโลกนี้ สายตาของจักรพรรดิอาสูรเพขาวมองไปที่ถังซานก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แล้วถามด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าเจ้าทำได้อย่างไร ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้ จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
มีใครชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรแบบเราไหมคะ เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นยาสีฟันของพระจันทร์ยิ้ม อยากบอกว่าเขามีสารสกัดจากสมุนไพรรวมถึง ยี่สิบ ชนิดเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ และปริมาณที่ใช้เท่ากับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ จะบอกว่าเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวบ่อยมาก และชาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ฟันมีคราบเหลือง แต่พอใช้น้องไปนานๆ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่า น้องช่วยลดคราบชากาแฟนะคะ ทำให้ฟันขาวสะอาดและไม่แสบปากด้วย แถมยังทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น โดยเฉพาะตอนใส่แมส ไม่มีปัญหากลิ่นปากมากวนใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ